ก็วันนี้นะครับผมมีสินค้ามาแนะนำกันนะครับผม ก็วันนี้นะครับผมนะก็จะเป็นเจ้านี่เลยนะครับผมนะจะเป็น ตัวยางสนนะครับผมนะตัวยางสนนะครับผมนะเอาไว้ทำอะไรนะครับผมนะก็คือจะเอาไว้ใช้นะครับผมไว้เพิ่มความฝืดนะครับผมนะให้กับพวกเครื่องดนตรีนะครับผมนะที่ใช้ไม้สีนะครับผมนะ เป็นตัวไม้สีอย่างเช่นพวกซอพวกไวโอลินนะครับผมนะนี่เลยนะก็จะเป็นยางสนนะครับผมนะจะเป็นสีอำพันแบบนี้เลยนะครับผมนะเอาไว้ถูกับตัวคันสีนะครับผมนะไว้ ตัวสีซอหรือตัวสีไวโอลินก็ได้นะครับผมนะเครื่องดนตรีที่เป็นประเภทสีนะครับผมนะเขาจะต้องใช้ตัวนี้นะครับผมนะเพิ่มความฝืดนะครับผมนะนี่เลยก็จะเป็นของ ROSIN นะครับผม นี่เลยนะครับผมนะก็เจ้ายางสนนะครับผมนะก็ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ราคากล่องละ120 บาทนะครับผมนะก็ท่านไหนสนใจนะครับผมนะยางสนคุณภาพดีนะครับผมนะของ ROSIN นะครับผมนะก็เชิญมาดูสินค้าที่ร้านเราได้นะครับผมนะหรืออยากจะให้เราส่งให้ก็สามารถ inbox มา ที่ร้านได้เลยนะครับผมนะ โอเคนะครับผมก็ต้องขอฝากร้านNumusicไว้ด้วยนะครับผมนะแล้วก็ยางสน ROSIN ไว้ด้วยนะครับผมนะโอเคนะครับผมนะก็ไว้เจอกันใหม่ด้วยนะครับผม